สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ช่องสำรองอีกช่องหนึ่งให้กดติดตามกันนะฮะโอเคมากันที่ประเด็นเรื่องแรกนะครับก็มีการยืนยันทัพนักเตะที่เราจะใช้ทำศึกในคืนนี้ฮะที่เราจะเปิดบ้านรับการมาเยือน Liverpool นั่นเองนะครับในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะครับ มีการยืนยันจาก เอ็ม อี เอ็น นะครับสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์นะครับซึ่งความพร้อมเนี่ยผมได้มีการให้ข้อมูลไปแล้วเบื้องต้นนะฮะในช่วงคลิปเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับแต่คลิปนี้เนี่ยเราจะมายืนยันในเรื่องของทัพนักเตะกันดีกว่านะครับว่ามีใครบ้างนะครับในชุดที่จะใช้ในคืนนี้ครับซึ่งในส่วนของผู้รักษาประตูครับก็คงเป็นดาบิด เดกานะครับดีโน่ลีแกลนนะฮะนี่คือสามผู้รักษาประตูที่มี list รายชื่อด้วยนะครับส่วนแนวรับเนี่ยก็มีอารอน วันบิซาก้าเฮนรี่แม็กไวร์อักเซลโตนเซเบ้อิลิกบายี่ลินเดเลิฟลุกชออเล็กเตลิสนะฮะในตำแหน่งของกองกลางครับก็มีเฟร็ดแม็กโทมิเน่นะครับมาติดป็อกบาฮวนมาต้าดอนนี่ฟันเดอร์เบกเดนเนเจมบรูโน่นะครับส่วนพวกผู้เล่นแนวรุกครับก็มีออตโทนี่มาร์ซิยาลนะครับเมสันกรีนวูดเอดิสันคาวานี่แล้วก็มาคัสแรดฟอร์ดนะครับรายชื่อส่วนใหญ่แน่นอนครับว่าเป็นชุดเต็มนะฮะอาจจะมีรายชื่อบางรายที่ไม่มีรายชื่อนะครับก็ จะเป็นพวกหน้าเดิมๆนะครับที่มีอาการบาดเจ็บด้วยบางส่วนแล้วก็มีข่าวย้ายทีมทำนองนั้นนะครับโอเคนี่คือทัพนักเตะที่จะใช้พบกับ Liverpool ในคืนนี้ส่วนสิบเอ็ดตัวจริงผมคาดการณ์ไปแล้วนะย้ำกันอีกรอบหนึ่งย้อนไปดูในคลิปเมื่อเช้าได้นะครับ สำหรับประเด็นต่อมาที่น่าสนใจครับก็คือประเด็นก่อนเกมนะครับมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับเรามาเริ่มต้นกันครับประเด็นเรื่องแรกครับ Manchester United เนี่ยคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพมาแล้วสิบสองสมัยซึ่งมากสุดเป็นอันดับสองรองจากอาร์เซนอลสิบสี่สมัยส่วน Liverpool เนี่ยได้แชมป์ในศึก เอฟ เอ คัพเพียงแค่เจ็ดสมัยเท่านั้นนะครับส่วนประเด็นที่สองครับทั้งคู่เนี่ยเจอกันในศึก เอฟ เอ คัพมาแล้วสิบเจ็ดครั้งครับโดยแมนยูเนี่ยมีสถิติเหนือกว่าด้วยการชนะเก้าครั้งส่วน Liverpool เนี่ยได้เฮถึงสี่ครั้งครับเสมอสี่หนด้วยกันนะครับสามครับการปราชัยเก้าครั้งต่อ Manchester United เนี่ยทำให้ปีศาจแดงเป็นทีมที่ Liverpool แพ้ให้มากที่สุดในถ้วย เอฟ เอ คัพนะครับประเด็นที่สี่ครับ Manchester United เนี่ยคว้าชัยรวดเดียวเจ็ดเกมหลังสุดนะครับยามที่ได้เตะในบ้านในศึก เอฟ เอ คัพนะฮะแล้วก็ไม่เสียประตูเลยแม้แต่ลูกเดียวอีกด้วยนะครับประเด็นที่ห้าครับผู้เล่นทีมเยือนคนล่าสุดที่ทำประตูใส่ Manchester United ในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดในศึก เอฟ เอ คัพเนี่ยก็คือดิเบตี้ปาเยนะฮะของทางเวสต์แฮมนะครับในช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันสิบหก นั่นเองนะครับประเด็นที่หกครับครั้งสุดท้ายที่แมนยูตกรอบสี่ในศึก เอฟ เอ คัพเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันสิบสอง นะครับซึ่งนั่นก็คือการบุกไปเยือน Liverpool แล้วก็แพ้ไปหนึ่งประตูต่อสองในปี สองพันสิบสี่ นั่นเองประเด็นที่เจ็ดครับอย่างไรก็ตามเนี่ยความพ่ายแพ้ทั้งสี่ครั้งในการแข่งขันภายในประเทศของ Manchester United ในช่วงฤดูกาลนี้ เกิดขึ้นที่ถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดทั้งหมด สาม เกมในลีกนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเกมในศึกคาราบาวคัพด้วยกันนะครับ สำหรับประเด็นที่น่าสนใจที่ แปด ครับ Liverpool เนี่ยผ่านเข้าถึงรอบก่อนรอง เอฟ เอ คัพได้เพียงแค่ สอง ครั้งเท่านั้น นับตั้งแต่พวกเขาเนี่ยได้แชมป์รายการนี้ครั้งล่าสุดในฤดูกาล สองพันห้า จนถึง สองพันหก นะครับ ประเด็นที่ สิบ ครับ เกมเยือนในศึก เอฟ เอ คัพ สิบเจ็ด นัดหลังของทาง Liverpool เนี่ยพวกเขาทำได้เพียงแค่ สิบห้า ประตูเท่านั้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ Liverpool เนี่ยได้เฮรวดเดียวนะครับในศึก เอฟ เอ คัพ สาม นัดหลังสุดครับ จากการที่พวกเขาเนี่ยต้องดวลลูกจุดโทษนั่นเองนะครับ เพื่อหาผลผู้ชนะนะครับ นี่คือสถิติหรือว่าเรื่องราวที่น่าสนใจก่อนเกมแดงเดือดในศึก เอฟ เอ คัพ คืนนี้นะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวของเจสซี่ลินการ์ดครับ ล่าสุดเนี่ยมีรายงานออกมาอย่างไรเกี่ยวกับอนาคตของแข้งรายนี้นะฮะ ล่าสุดครับ Daily Mail สื่อดังของอังกฤษเนี่ยนะฮะก็ได้มีการรายงานกันออกมานะครับว่า Manchester United เนี่ยก็ต้องรอดูในเรื่องของผลการแข่งขันในศึก เอฟ เอ คัพ คืนนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเจสซี่ลินการ์ดนั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับเจสซี่ลินการ์ดเนี่ยเพิ่งได้ลงเล่นในช่วงซีซั่นนี้ไปเพียงแค่ สาม เกมเท่านั้นครับ ที่ผ่านมาก็มีข่าวเชื่อมโยงกับเรื่องของการย้ายทีมกับหลายๆทีมในยุโรปเต็มไปหมดนะฮะ เอาหลักๆครับที่ในลีกอังกฤษเนี่ยก็มีสเปอร์ มีเชฟฟิลด์ มีเวสต์แฮม แล้วก็นิวคาสเซิลที่ต้องการตัวเขานะครับ ซึ่งตามรายงานจาก Daily Mail เนี่ยมีการเน้นย้ำนะครับว่าอนาคตของลินการ์ดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับผลการแข่งขันใน เอฟ เอ คัพ ในคืนนี้ว่าจะออกมาในทิศทางแบบไหนนะครับ โดยคาดว่านักเตะเนี่ยจะได้อยู่กับทีมต่อไป หากทีมผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ครับแต่ว่าถ้าหากตกรอบเนี่ยก็อาจหมายความว่าทางนักเตะเนี่ยก็ต้องเลือกย้ายออกจากทีมไปครับ เหตุผลหลักๆก็คือถ้าเกิดแมนยูผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ก็จะมีโปรแกรมลงเล่นใน สาม รายการครับ ซึ่งมีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลินการ์ดก็อาจจะได้รับโอกาสน้อยนะครับ แต่ว่าในศึก เอฟ เอ คัพเนี่ยรวมถึงยูโรปาลีกเขาก็คงจะมีการปรับเปลี่ยนทัพนักเตะพอสมควรสำหรับโอเลกุน่าโซชา เพราะฉะนั้นเจสซี่ลินการ์ดก็อาจจะได้รับโอกาสในช่วงบอลถ้วยทำนองนั้นนะครับ นั่นคือการรายงานจาก Daily Mail แล้วกันนะครับ นี่คือรายงานของเจสซี่ลินการ์ดที่เอามาฝากกันนะครับ แล้วก็เรื่องราวของโอเดียนกาโลกันบ้างครับ เกี่ยวกับอนาคตของกองหน้าชาวไนจีเรียรายนี้นะฮะ ล่าสุดเนี่ยมีรายงานจากสื่อสเปนอย่าง เอสตาดิโอ เดปอร์ติโว นะครับ รายงานกันออกมาครับว่า เรอัล เบติส เนี่ยทีมดังจากลาลิกาสเปนก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่หวังจะดึงตัวโอเดนกาโลไปใช้งานในช่วงครึ่งซีซั่นที่เหลือนะครับ ซึ่งตามรายงานเนี่ยเขาบอกว่ามานูเอล เปเยเกนี่เนี่ยก็ชอบในตัวของอิกาโลเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ต้องการหาคนมาเบิกสกอร์เพิ่มเติมในช่วงครึ่งซีซั่นที่เหลือนี้นะครับซึ่งทางนักเตะเองเนี่ยมีรายงานกันออกมานะครับว่าก็ไม่ต้องการกลับไปที่ลีกจีนอีกครั้งแล้วด้วยนะครับ โดยที่ความคาดหมายเนี่ยก็น่าจะเป็นการค้าแข้งอยู่ในยุโรปต่อไป หรืออาจจะเป็นในอังกฤษต่อไปก็ได้ เพราะว่ามีข่าวเหมือนกันว่าทีมในอังกฤษบางรายเนี่ยก็ให้ความสนใจอิกาโลไปใช้งานด้วยนะครับ สำหรับเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของทางโอเลกุน่าโซชาครับล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าเบื้องหลังเนี่ยเขาได้มีการคุยแบบเปิดอกกับทางปอบ็อกบานะครับกองกลางตัวเก่งของทีมแบบตรงๆครับจนสุดท้ายทำให้นักเตะรายเนี่ยสามารถกลับมาทำผลงานได้ดีในช่วงหลังๆที่เราได้เห็นกันนะครับ ทางโซชาเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าหน้าที่ของปอบ็อกบาเนี่ยก็คือรักษาตัวเองแล้วก็ฟิตแล้วรวมทั้งเล่นฟุตบอลอย่างสม่ำเสมอนั่นเองหน้าที่ของผมก็คือเปิดใจแล้วก็พูดคุยกันแบบตรงไปตรงมากับทางนักเตะนะฮะแล้วก็รวมทั้งให้คำแนะนำซึ่งผมเนี่ยไม่เคยมีปัญหากับทางป็อกบาเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับสำหรับผมเนี่ยพูดคุยกับทางป็อกบาอย่างตรงไปตรงมาครับผมคงจะไม่บอกครับว่าผมเนี่ยแนะนำอะไรกับเขาไปบ้างแต่ความสัมพันธ์ของผมที่มีต่อเขาเนี่ยมันยอดเยี่ยมเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับปอเนี่ยมาจากครอบครัวที่ยอดเยี่ยมครับเขาเข้าใจทุกอย่างเป็นอย่างดีนะฮะเขาฉลาดแล้วก็รู้ว่าผมเนี่ยพูดอะไรกับเขาตอนที่เราคุยกันนะครับนี่คือบทสัมภาษณ์ของทาง โอเลกุน่าโซชาที่มีต่อปอป็อกบานั่นเองนะครับ และล่าสุดครับมีรายงานเกี่ยวกับอุสมานเดมเบเล่นะครับ คือเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าแมนยูก็มีข่าวเชื่อมโยงกับเดมเบเล่เนี่ยมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนนะครับแล้วก็สปอร์ตครับสื่อดังของสเปนเนี่ยก็ได้มีการรายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับแนวรุกของบาร์เซโลนารายนี้นะครับ ซึ่งสปอร์ตเนี่ยรายงานว่าบาร์ซ่าเนี่ยก็พร้อมที่จะเปิดโต๊ะเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับนักเตะรายนี้ในช่วงเร็วๆนี้ครับแต่ถ้าเกิดว่าทางบาร์ซ่าแล้วก็ทางนักเตะเนี่ยไม่สามารถตกลงสัญญาฉบับใหม่กันได้นะฮะบาร์ซ่าก็พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้เดมเบเล่ย้ายออกจากทีมในเร็วที่สุดก็คือซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับซึ่งสองทีมที่กำลังจับตาดูสถานการณ์ของอุสมานเดมเบเล่อย่างใกล้ชิดเนี่ยแน่นอนครับว่าก็มีแมนยูที่เคยให้ความสนใจมาก่อนนะครับรวมทั้ง chelsea ก็ให้ความสนใจเช่นเดียวกันครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยสัญญาของเดมเบเล่เหลือเพียงแค่สิบแปดเดือนครับเพราะฉะนั้นค่าตัวเนี่ยอาจจะไม่สูงมากนักสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่า อย่างน้อยๆเนี่ยเชื่อกันว่าทางบาร์ซ่าก็น่าจะมีการโกงแบบเต็มกำลังนั่นเองนะครับก็ต้องติดตามมาดูในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้หรืออาจจะเป็นการปล่อยแบบขาดทุนก็ได้นะครับดีกว่าปล่อยไปแบบฟรีๆในช่วงหมดสัญญานะครับ แล้วก็สำหรับข่าวสุดท้ายครับเป็นข่าว gossip นะฮะก็มีรายงานกันออกมานะครับจากหลายๆสื่อในอังกฤษครับรายงานกันออกมาครับว่าแมนยูเนี่ยพร้อมที่จะตัดหน้าหลายๆทีมในยุโรปนะครับที่ให้ความสนใจดึงตัวดาโย บาเมกาโนแนวรับตัวเก่งของ เอ บี ไลซิกนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะมีการแย่งชิงกันสูงมากในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้แล้วก็แมนยูเนี่ยดูท่า จะมั่นใจที่สุดนะครับที่จะคว้าตัวนักเตะรายนี้ให้ได้นะครับซึ่งว่ากันว่าเรื่องของราคาค่าตัวเนี่ยนะครับก็น่าจะไม่มากมายอะไรครับคาดกันว่าน่าจะไม่เกินห้าสิบห้าล้านปอนด์ในเรื่องของการแย่งชิงตัวแล้วก็เรื่องของการตัดสินใจของทางนักเตะเนี่ยก็ต้องรอดูกันอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับว่าทางนักเตะจะเลือกย้ายมาแมนยูหรือเปล่านะครับเพราะว่าอย่างที่ว่ากันไปครับหลายๆทีมชั้นนำในยุโรปก็ให้ความสนใจด้วยนะครับเพราะฉะนั้นช้อยของเขาเนี่ยมีเยอะมากๆนะครับมันไม่ใช่แมนยูทีมเดียว ทีมที่น่าสนใจอื่นก็มี Liverpool chelsea บาเยิร์นอย่างนี้ครับซึ่งตอนนี้ว่ากันว่าบาเยิร์นก็คือตัวเต็งเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เหมือนกับนักเตะเนี่ยก็มีใจให้กับบาเยิร์นมากกว่าด้วยนะครับบางสื่อนะรายงานกันออกมานะครับซึ่งเรื่องของดาโยเนี่ยนะครับก็จริงๆแล้วแมนยูถ้าเกิดพลาดแล้วเนี่ยนะครับแมนยูก็อาจจะเปลี่ยนเป้าหมายไปเลยครับในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้จะไม่เอาดาโยอีกแล้วอาจจะกลับไปให้ความสนใจราฟาเอลวารานแนวรับตัวเก่งของเรอัล มาดริดเพราะว่าทางราฟาเอลวารานเนี่ยจะหมดสัญญาในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับก็ติดตามดูกันต่อไปนะครับว่าแมนยูจะเสริมเซนเตอร์รายไหนเข้ามาร่วมทีมนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ